สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้กับผม Arm'Beyond เช่นเคย วันนี้เราอยู่กับเกม Epic seven วันนี้ผมจะมาเปิดตั๋วสุ่มตัวละคร ห้า ดาวฟรีที่ได้จากกิจกรรมตรุษจีน เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยที่ล็อกอินเข้าเกมนี้เนี่ยก็อาจจะเห็นแล้วในจดหมาย เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าตัวละคร ห้า ดาวเนี่ยที่ผมสุ่มได้จากตั๋วฟรีครั้งนี้เนี่ยที่เป็นแบบสุ่มนะครับจะได้ตัวละครอะไร แล้วก็ตัวละครที่ผมอยากได้มากๆเนี่ยหนึ่งตัวเนี่ยมันก็คือตัวละครของน้องชู เพราะว่า ผมเนี่ยอยากเอาน้องชูเนี่ยไปทำเอาไปกันบ้านหนึ่งเลย แล้วก็เอาไปเล่นในตัวของทีมถึกหรือว่าทีมบุยเซอร์ด้วยที่เป็นทีมที่ผมชอบเล่นนะครับ เดี๋ยวเราก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูตัวละครที่ผมยังไม่มีกันก่อนเลยสำหรับตัว ห้า ดาวครับ ตัว ห้า ดาวที่ผมยังไม่มีเนี่ยก็จะมีเคลอนแล้วก็มีเทเลเบียไฟนะครับ แล้วก็ มีบาอันกับซีซานธาตุไฟ แล้วก็มีน้องชูที่ผมพูดไปก่อนหน้านั้น แล้วก็ไทวิน เอ่อนอกนั้นเนี่ยก็มีหมดแล้ว อันนี้เนี่ยเซโน่เนี่ยมันเป็นตัวละครเอ่อ พิเศษได้จากเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็อันนี้ลิเบตเนี่ยลิเบตเอ่อไม้เนี่ยผมก็ยังไม่มีเหมือนกันสำหรับตัวละคร ห้า ดาว นอกนั้นน่าจะมีครบหมดแล้ว แล้วก็ตัวของชาลูน หวังว่าจะเป็น ตัวละครที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้ เพราะว่า ถ้าได้ตัวซ้ำเนี่ยถามว่าดีไหมมันก็ดีแหละ ถ้าเป็นตัวซ้ำที่ผมเนี่ยได้ใช้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากได้จริงๆเนี่ยในบรรดาที่พูดมาเนี่ยก็คือตัวของน้องชูเลยเป็นอะไรจะดีมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูตั๋วที่เขาแจกมาจาก ห้า ดาวกันเลยครับ เอ้ยแจกมาจาก ห้า ดาวเลยแจกมาจากกิจกรรมครับ เนี่ยครับตั๋วที่เขาแจกมาเนี่ยเขาก็จะแจกมาอยู่ในจดหมายตรงนี้เลย แล้วก็ตั๋วนี้เนี่ยมันเป็นตั๋วการันตี ห้า ดาว แต่ว่าเป็นแบบสุ่มนะครับว่าจะได้ตัวไหน แล้วก็กิจกรรมตรุษจีนนี่เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเขาแจกเอ่อ สร้อย เอ่อเขาเรียกว่าเทียนเปิดเปิดกาชาตัวแสงมืดเนี่ยได้หนึ่งครั้ง แล้วก็ แจกใบไม้เนี่ยมาห้าใบ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยเดี๋ยวผมปิดตาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราลุ้นนะ เปิดเปิดเลยหนึ่งสองสามเปิดเลยได้ตัวอะไรวะ ปึ๊บเฮ้ยอ๋อมันต้องยืนยันอีกรอบนึงอะคลายคำอีกแล้ว เอา <laughs> ปิดตาตั้งนานเดี๋ยวเปิดอีกรอบนึงไปกดไป ตัวอะไรวะ ใครวะ เรียบร้อยจักรพรรดิเด็กลูกหวิดนั่นเองครับเศร้าไปที่เรียบร้อยแล้วก็ เพื่อนๆเนี่ยเปิดตัวสุ่มห้าดาวเนี่ยได้ตัวอะไรบ้างเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับมาแลกเปลี่ยนกันแล้วก็ใครดูจนถึงจุดๆนี้เนี่ยผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับก็เป็นคลิปสั้นๆที่มาพูดถึงกิจกรรมแล้วก็มาลุ้นตัวห้าดาวกันครับ คลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงแค่นี้ครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับ